สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามพ่อวิทย์พี่น้อง พ่อวิทย์กับแม่รัก ฝันคือกันพี่น้องฝันได้เลขตัวเดียวกันพี่น้อง ผัวเมียฝันเลข ได้เลขตัวเดียวกันพี่น้องเพิ่นว่ามั่นใจงวดนี้มีศูนย์พุ่นนะพี่น้อง กับรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นได้เลขตัวใดพี่น้อง ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคให้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนี่เห็นสิ
อืม
คือว่าขานี่เหยียดหยังบ่ได้หรอกนั่งก็บ่ได้
จ้ะ
อืม
เป็นตาสมเพชแต่ลิตนแล้วมันหยัง
รวยบ่จังหวัดที่ผ่านมาเนี่ย
เฮ้ยว่างั้นมันซื้อเก้า
เก้าหก
หกไปออกเก้าหกสองมานะ
เออเออ
เนาะบ่มีสองใส่เนาะ ตัววิทย์ให้เก้าหก
เมื่อรถลากรถไปวันอาทิตย์นั่นว่าล่ะ ลากรถไปเขาเขาลากรถไปส้นนี่ห่างกำแพงยันยีวีนั่นเห็นบ่เปิดเลย
จ้ะ
เศร้าเศร้าเอาขึ้นไว้มันก็หนีได้อยู่ขึ้นมากก็มาไว้เฮียนเจ้าของ
อืมสรุปแล้วยังทันสอบหมดจะรถนะ
ซ่อมมาแล้ว
อ๋อ
เบิ่งจอยฟังเขาลากไปวันอาทิตย์
จ้า
บัดนี้ฝันฝันเกี่ยวเกี่ยวมันว่าค่าซ่อมห้าพัน
งวดนี้บ่พ่อ
บัดนี้ โอ้ยมันออกไปเลยมาศูนย์ศูนย์มา
อ๋อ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 
อืมฟันใกล้มือเล็กออกไปงั้นจ้ะ
เออบัดนี้วันจันทร์ปึ๊บ ทางร้านโทรมา อัน มาเอารถนะจ้าซ่อมแล้วแล้วจักบาทห้าพันมานะ
อืม
อืมในฝัน
ฝันไปจังไหนไป
บัดนี้ความเป็นจริงสอมพ่อหาพันบ่
ห้าพันคักเลยเหรอ
เอาคือฝันแม่นแท้
อืม
นั่นในฝันเนี่ยไปฝันแม่นว่าไง
ป้ามันยังออกศูนย์ศูนย์บัดนี้ได้
อืม
มามักบ่บ่มักบ่ซื้อเลย
บ่ ว้ายว่าแล้ว
ไอ้สิคิดเนาะว่าจะออกคุณศูนย์
เลขศูนย์ศูนย์ออกบ่มีคนถือเพราะปานใด
อืม
ถึงต้องมุขายลอตเตอรี่เหรอ
อื
บัดนี้
ม
พอนี้มาเสี่ยงอีกเนี่ย
อืม
เสี่ยงอันมีคน ถามเล่านะว่ามีคนเอาหยังหยังมาให้ เลขหกศูนย์
อืม
อืม
คุณล้นผมมาฝันอีกก็ได้หกศูนย์ด้วยกัน
งวดใด
ว่านี่แหละฝันขึ้นบ้านขึ้นก่อนนี่เลย
อ๋อ อ๋องวดนี้ว่าคืองวดนี้
เอาเอาว่าว่าแม่ก็ได้หนูหนูหนูนึกว่างวดว่างหัน
ฝันงวดต่องวด
นั่นนั่นถามเล่าเล่าฝันก่อนผม
บ่ค่ะ
ฝันงวดต่องวดมื้อ
อันแม่บ้านฝันก่อน
มื้อมื้อเลขออกยามคืนหว่า
เลขออกแล้วฝันเมื่อเลขออกแล้วออกแล้วเลยฝัน
อืม
เล่าเสียง
เพิ่นเอามาให้เป็นโตเลยบ่แม่รัด
อันบ่ฝันจั่งซี้ฝันว่าคนรู้จักกันอยู่ตลาดนั่นล่ะเขาเจ้าอั่นคือจั่งเรือนเจ้าของเป็นขายของนี่
แม่รัดเราห่อข้าวต้ม จ้า
บัดนี้เพิ่นเลยมาหยิบหยิบหยิบเอา
ยังเว้ย
อ่าเด้อเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่พุ่น
ของหยิบยาสระผมกับน้ำอิหยังบุขวดหนึ่ง ยายก็ตายแล้วเด้แต่ว่ายายอยู่ในความฝันก็เป็นยายขายให้เราเด้
จ้า
เออบัดนี้อั่นก็เลยว่าเอ้า จักบาทเนาะบัดนี้ก็เลยว่า คือบ่รู้จักราคาเนาะยาสระผมอันนี้ก็คือบ่เคยใช้จักเทื่อเนาะว่าซั่นว่า เลยถามว่ายายยาย ยายไอ้สิคิดอันของนำเพิ่นจักบาทนี่ เออเอาเอาหกสิบบาทก็ได้ว่าซั่นแล้วว่าอืมเอาหกสิบบาทว่าซั่นว่า
อื ม
เพิ่นก็เอาเงินใบร้อยว่างให้แล้วเพิ่นก็ไปหนีไปอาดลาดเลยเพิ่นหมดบ่เอาเงินทอน
อืม
เออเอาเงินใบร้อยว่างแล้วก็เลยว่าเอาเราคือบ่เอาเงินทอนว่าซั่นว่า เราก็เราก็เลยว่าอั่น บ่บ่เอาไปหันละเอาไปหันละว่าซั่นบ่เอาดอกเงินทอนว่าซั่นว่าใบลอยว่างให้บัดก็เลยหูเมื่อเนาะยังมันรูดมากก็เลยมาเสียงก็เลยเสียงเสียงว่าเขาเจ้า ขนขาขนหมูมาให้
อื
เจ้าของขายของ
ม
ขนขาหมูขนเนื้อหมูมาให้คนก็หลายหลายจะว่าเฮ็ดอีหยังดอก เอาเสียงก็ดีแท้
โอ้เสียงเลขเสียงเลขหกศูนย์
ฝันเบิ่ง เสียงเลขหกศูนย์กับเก้าศูนย์สองตัว หกศูนย์ศูนย์หกนี่ล่ะ
หกศูนย์กับเก้าศูนย์
มันก็ตัวเดียวกัน
ก็เลยว่าเอาบ่แม่นมันเข้าละติวันนี้พญาวิทย์ก็เลยว่าโอ๊ยเฮาฝันได้เลขหกศูนย์ซั่นเอ้าคือสิคือกันกับเฮาแท้เฮาเสียงมึงมันเข้าแล้วเด้อนี่
อืมฝันมาได้หมู
อืม เออผัวกับผัวกับ
เออเขาเจ้าแก่ขาหมูขาหยังเงินก็บ่เอาแม่ขนมาให้
เขาอั่นเขาเขาแก่ขาหมูแก่หยังมาให้เฮียนเฮา
ผัวกับฟันเมียกับฟันเรียกตัวเดียวกัน
เออเงินก็บ่เอา
มันก็ฝันดีแต่
บ่เอาดอกว่าซั่นว่า
บัดนี้อั่นผมนอนทันตื่นนี่ผมบอกกับเมียเฒ่าข้อยฝันว่าได้เลขหกศูนย์มานะ
แม่รักได้
อันเขามาถามซื้อเลขนำ
ได้หกศูนย์กับเก้าศูนย์
เขามาถามซื้อเลขนำพ่อว่า อันไปหาซื้อเลขหกศูนย์ให้แหน่พะนะหาซื้อบ่ได้พะนะไปงานนี่นี่เป็นงานแบบงาน
อื ม
ได้กินได้หยังได้กินเหล้ากินเนื้อกิน
จ้ะ
ได้กินฮอดปิ้งกบ
อืม
อัน เจ้าไปหยังหาซื้อเลขหกศูนย์ให้แหน่ซื้อบ่ได้พะนะ พอดีกับมันเข้ากันกับเลขเมีย
อืม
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 หกศูนย์กับมันก็เก้าศูนย์ก็ตัวเดียวกันเนาะ
มันอยู่เสียดเสียดกันนั่นละออกมาแล้วมัน
เออ
อย่า
มันก็
ก็เสียดกันอยู่หั่นละ
ไปฝันอีกแล้วหันได้เข้าแล้วเศร้าฝันเลยยัง
อืม
ก็เลยว่า
เออ
ได้ตัวเดียว
อันคันซื้อก็ได้ซื้อตัวเดียวนี่ล่ะบ่ซื้อตัวอื่นอีกแล้ว
แต่บ่เบิดหลายเนาะถือกระถือบ่ถือก็บ่เป็นหยัง
แม่น เออ เลยบอกกับเมียว่า
ถือก็ ใช้อยู่
เฒ่าเจ้าจะซื้อเลขหลายตัวคือเก่าซื้อมัก
แม่นแม่นยายหลายก็
หกศูนย์ก็นำหกศูนย์ตัวเดียวนี่ล่ะ
วันหันเสียงเงินอยู่เก่าหกเอาอันรถอันนี้แหละ ว่าโอ๊ยเขาเขาดอกเขา
แต่ว่าอัน เลขอัน
เสียงมันดอกว่าเขา
ก็สินำมันอยู่เก้าห้าหกก็สิบ่ซื้อหลายดอก
แต่ว่าเลขอยู่น้ำตัวเด้เราว่าฝันเกี่ยวว่าเลขอยู่น้ำตัวแต่ว่าเลข
อยู่นำเมาแล้วอั่นฝันได้ห้าร้อยผู้ใดไปซื้อเนาะ
แต่ว่าเลขรถนี่บ่เขา
อืม
มันก็ไปบอกไปฝันเกี่ยวกับพ่อใหญ่วิทย์เลี้ยงสอมค่าสอมคนเด้บัดนี้
อืม
เรารอบมือสิออก
อืม
จักเป็นจั่งใดดอกบ่มัก
ศูนย์ศูนย์บ่มีคนมักเนาะคันย่างซื้อก็สิซื้อห้าศูนย์นั่นบ่พ่อ
บ่ ผมก็ไปซื้อเก้าห้าเก้าหกกันแล้ว ซื้ออันสามตัว
ใครสิไปคิดเนาะมันสิออกศูนย์ศูนย์
ซื้อศูนย์เก้าหกมันไปออกหกเก้าหกสอง
อ
บอกเขาก็สิฝั
ื
ซื้อแต่
ม
นเกี่ยวมันนะ
สิบสามน้ำผู้นี้
งวดนี้สิซื้อตัวเดียวคือหกศูนย์
ซื้อหกศูนย์นี่แหล้วตัวเดียวนี่ล่ะ
ศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์หกไปนั่งสั่นล่ะ
สุยหน้าสุยหลังอยู่นี่ล่ะ
ซุยนายซุยหลังพุ่นน่ะ
ตาแม่แม่
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แม่รัดเพิ่นเสี่ยงเก้าศูนย์กับหกศูนย์ฝันว่าเขาเจ้าเอาเนื้อหมูมาให้ทั้งเนื้อหมูทั้งขาหมู
อืม
แต่ว่าพอวิทย์ฝันว่าไปหาซื้อเลขหกศูนย์
เอาลงมาให้ เอาบ่ได้สั่งจังไหนคือเอามาให้หลายแท้
เขามาขอซื้อเขาว่าหาเลขหกศูนย์ให้แหน่ในความฝันน่ะ
อื
เอาไว้โลดเอาไว้โลด
ม
มาแต่ทางเก่าพุ่นล่ะ
ผัวกับเมียฝันตัวเดียวกันพี่น้อง
มาแต่ทางเก่าทางบ่ระบือคือเก่านั่นล่ะ
อืม
อยู่ทางบ่ระบือทางบ้านแม่ที่เคยบอกหกห้าน่ะ
เขาก็ว่าได้คิดดอกเขาก็ว่า เขาก็ว่าท่านได้คิดเลี้ยงเลขเลี้ยงเบอร์ดอกมันท่านไก่เนาะเขาฝันเนาะ
อืม แปลกเด้อฝันต่องวดแม่นบ่แม่
แต่
แต่ว่าเขาว่าฝันมื้อเลขออกสิแม่นเด้
ยังบ่รุ่นมากฝันเลย
หลังเลขออก
ฝันต่อ
เออ
จ้ะ
งวด
นั่นล่ะกับมือ
ฝันต่องวดสิแม่นกับฝันก่อนเลขออกมื้อหนึ่ง
อืม อืม
กับฝันต้องว่าเลขออกมานอนฝันเลยเลขออก
อืม
สมว่าออกมื้อนี้ยามคืนมานอนฝันเลย
จ้ะ
อืม
แต่ว่าแก้ฝันแม่นอยู่แต่ก็เมียเมีย
ของพ่อของพ่อวิทย์หกศูนย์แต่ว่าของแม่รัฐนี่หกศูนย์กับเก้าศูนย์เนี่ย
จ้ะ
เพราะว่า
ตัวเดียวกันหมด
แม่บ้านเราเคยฝันแม่นว่าเลขหกหาแล้วกับว่าเลขออกหกหาเลยแต่ว่าพอเลขกันสวยมาแล้วมันซื้อแล้วยังมาเว้า
อืม
กันเลยถึงยี่สิบบาท
ซื้อบ่ได้แล้วเนาะ
แต่กี้พอถนัดอยู่เดี๋ยวนี้บ่บ่ถนัด
อันนี้ว่าสาธุให้เขาแน่
เรื่องเลข
แม่นเนาะ
ให้เป็นสายบุญให้ผู้นอนป่วยนำเนี่ย
จนแต่กี้มีเงินใช้อยู่ตลอดตะวี
ว่าได้อยากได้กินได้ค่าแม่งเปิดเหล้าเนี่ยซั่นเนาะ
ได้รถได้ลาเนี่ย มันเป็นสังกะรีแหม
แต่ว่าสิบ่ซื้อหลายดอกให้เอฟซีเพิ่นซื้อซะ
โศกหินขาว อืม
หางเดียว
จะซื้อน้อยๆมันยังสิออก
แม่นคำซื้อหกศูนย์เก้าศูนย์ก็ซ้ำดีไหมสองคู่แม่จ้ะ
บ่ซื้อเลขซื้อเงินน้อยๆแม่ซื้อหลายมันสิบ่ออก
ซื้อหลายบ่ออก
แม่น
บ่
ดวงเฮาดวงเฮาได้ซ้ำนี่จ้ะ
ซื้อร้อยสองร้อยบ่ออกแต่ว่าซื้อยี่สิบบาทมันออก
แม่น
อ๋องวดนี้พ่อสิซื้อยี่สิบบาท
ก็สิซื้อบ้างยี่สิบสามสิบเลยบ่
ซื้อให้มันออกซื้อยี่สิบบาท
เออซื้อให้ซื้อให้มันออกให้พี่น้องได้ซะ
หา หาซอกเงิน
ห้ามซื้อสองร้อยเด้อ
บ่เบา
ซอกเงินได้อยู่ถุงน้อย
ยังซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งสิล่ะ
อืม
สิบ่
ฟังเด้อพี่น้อง
สิบ่ซื้อหลายคือเก่า
สิบ่ลงทุนหลายเพิ่นว่าสิลงทุนยี่สิบบาทเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เลขมันเลขอยู่ในนี้มันตรงกันแค่หกศูนย์
เพราะว่าซื้อเที่ยละ สองพัน สามพัน บ่ออกบ่ไกล
พ่อวิริ พ่อวิทย์เราบอกว่าเราสิซื้อให้มันออกคือซื้อตัวละยี่สิบ
อืมครับ
ถ้าซื้อสองร้อยมันสิบ่ออกเพิ่นย้านบ่ออกย้าน เอฟ ซี เสียเงินเพิ่นสิซื้อตัวละยี่สิบ
การซื้อลอตเตอรี่จักใบเหรอ
ให้เอฟ ซี โชคหมาน
อยากให้ผู้อื่นถูกนำ
อืม
ฝันจั่งใดฝันตรงกันแท้เนาะ
ฝันคนละคืน
คนละคืน
เอออันเพิ่นแม่บ้านฝันคืนเลขออก
แล้วพ่อเราแล้วพ่อฝันมื้อใด
เลขออกแล้วยามแลงแล้วฝัน พ่อฝันเมื่อคืนวันนี่
ฝันว่าไปหาซื้อเลขหกศูนย์
อืม
ไปงานไปหากินงานงานศพงานทำบุญหยังแหละ
จ้า
บัดมีมีผู้หญิงมาอันหาซื้อเลขให้ข่อยเนี่ยหกศูนย์ข่อยหาซื้อบ่ได้ปะนะ
อื
ก็ซ้ำนั่นล่ะก็ได้กินเหล้ากินเนื้อกินปิ้งกบกินหยังบ่ได้
ม เพิ่นเพิ่นบ่ว่าเลขสามโตว
บ่
ว่าแต่สองโตวหกศูนย์
ว่าแต่หกศูนย์ซ้ำนั่นล่ะ
แปลกเลยเนาะ
ก็ยังว่าฝันคนละมื้อแต่ว่าเอ้าโตก็ฝันกับเฮาแต่แม่บ้านว่า
แม่รัดเราสิห่อข้าวต้มไปหยังพ่อ
เฮาก็ต้มกินเฮาก็ต้ม
อ๋อนึกว่าห่อไปขายนำ
อืม
บ่ห่อกิน
ตลาดนัด
มื้อมื้อนี้ได้ไปขายของบ่จ้ะมื้อนี้
มื้อนี้ไปนี่ล่ะน้องวายล่ะ
อืมจ้ะ
อืมเฮ็ดของแล้วแล้ว
เพิ่นละบ่ายบ่ายสามสี่โมงพุ่นล่ะออกบ่ายสามครึ่ง
จ้ะ
อืม
นั่นล่ะไปไปหาแม่นั่นก็ไปซอยผมบอกนั่นล่ะ
สิไปอยู่
ไปหาเลาแหน่เลาอยู่อยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ
จ้ะ
เลาก็มาซื้อแนวกินกับพ่อนี่ล่ะ
เราเราเบิ่งช่องเป็นอยู่บ่
เลามีโทรศัพท์บ่บ่
เรามีโทรศัพท์โหลดเปิดบ่
ไปถาไปเบิ่งเอานำเลาอาจสิมีบ่มีเลาสิเป็นอั่น
พ่อวิทย์แต่เก่านี่พ่อวิทย์ฝันทีเดียวแล้วเลยบ่
ก็
โค้งสุดท้ายฝันอีกบ่
บ่ แต่ว่าสิมักสิแม่นฝันอีกก็สิบ่ซื้อสิซื้อตัวเดียวอยู่
อืม
ซื้อตัวเดียวซื้อยี่สิบบาทเด้อบ่ต้องซื้อหลาย ซื้อหลายมันสิบ่ออก
บ่ผมจะซื้อยี่สิบบาทกับลอตเตอรี่จักใบนั่นล่ะ
จ้าซื้อส่ำนั้นล่ะ
จ้าจ้า
อ่ายี่สิบคูณยี่สิบ <laughs>
ซื้อส่ำนั้น ใช่
เลขผมบ่กลับจักเที่ยเดะเลขผมบ่เคย
อ๋อคันออกออกตรงๆฟังเด้อพี่น้องเอฟ
แต่ว่ามีเที่ยหนึ่งอั่น
ซี เพิ่นว่าคันเลขเพิ่นมันสิออกแต่ตรงๆบ่ได้ออก
มีเที่ยหนึ่งยายหมอนกลับให้ซื้อเก้าห้ามันออกห้าเก้าแต่เว้าได้แต่ปีกายนั่นล่ะเลขรถคันนี้ออกดูนี่เก้าห้าเก้าหกนี่
อืม
บัดนี้ มักสิบ่กลับเลข
อืม
ซื้อเลข แต่ว่าผู้เมียผมนี่มักซื้อแต่ข้างล่างนี่ซื้อเลขไว้
บ่ ถ้าถ้าแม่รัดฝันนี่ชอบออกล่างบ่
จักเล่าฝันเลาสิแต่ว่าผม
มักออกลางเลข
เลาสิมักซื้อแต่ข้างล่าง
ฝันมักออกลาง
คันหกศูนย์นี่แม่รัดว่าซื้อล่างได้บ่ค่ะ
มักลางหลายกว่าบนเพราะว่ามัก
ฟังเด้อพี่น้อง
อืม
เอฟซีเพิ่นว่าเพิ่น
มักลางหลายก็บนเหมือนว่าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมักล่างหลายกว่าบนนะคะ ก็ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างอะเนาะ
คืองวดงวดหนึ่งสี่มันมันมันออกลางมันออกบนฮะงวดหนึ่งสี่เห็นไหม
ซื้อเลขบ่ใส่ชื่อเจ้าของเลย
ข้างล่างข้างล่างจ้ะข้างล่าง
หนึ่งเห็นไหม เออนั่นแหละกับสองหนึ่งเห็นไหมฟันได้เนี่ย
อืมจ้ะ
สองหนึ่งออกล่าง
เออมีแต่เราฝันมีแต่ออกลาง
อ๋อมันมันมันมีงวดหนึ่งที่ออก
ถ้าฝันฝันเราไม่ต้องมาออก
มันมีงวดหนึ่งที่ออกศูนย์สี่หนึ่งออกบน
เออ
งวดออกหนึ่งสี่หนึ่งสี่ที่ฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้อุ้มเอาน่ะมัน
อัน
อื
ออกหนึ่งสี่แต่ของก็ไปซื้อ
ม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งให้มันหนึ่งสองงวดนั้นก็ได้
งวดนี้เราศูนย์บักคักนี่เราเครียดเราศูนย์บักคัก
แต่ว่างวดนี้ต้องมีศูนย์
เราไป เราว่า
กวดนี่มันใจศูนย์พุ่นน่ะพี่น้อง
บอกกับพ่อใหญ่ว่างวดนี้ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เครียดให้พ่อ ว่าอั่นพ่ออยากได้เมีย เลยเครียดเลยจมให้พ่อศูนย์หลายปานนะพ่อพูดอยากได้เมีย มาบอกลูก
อืม
ได้ยินเว้าอยู่
อันนี้ฝันหรือเรื่องจริง
ฝันนี่นี่
เจ้
ฝันเว้าเรื่องฝันเว้าอยู่ผมบ่
ว่าอั่น
ก็เลยว่ามักศูนย์เก่านำนาเพิ่น
ซื้อบ่ได้ซื้อ
พ่อพูดเราอยากได้เมียเลยมาบอกลูกว่า
อ๋อ อ๋อศูนย์เก้าที่ที่ว่าที่ว่านี่คือ
ที่ลงลงศูนย์เก้ากับกับหกศูนย์
ลงทุนได้นี่
กับผู้เฒ่าแม่นไหม
เนี่ย
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ก็เลยมาบอกลูกสาวลูกสาวเลยว่าเฒ่าผู้นี้สิเอาไปหยังเมีย
เออ เออ
ยันคันเอาไปอยู่นำเขาบ่ให้อยู่นี่เด้สิเลี้ยงเขาได้บ่ เลยเครียดให้พ่อศูนย์มาฝัน
จ้ะ
ก็เล่าเลยมักศูนย์เก้ากับ
งวดหกเจ็ดคือกัน
หกศูนย์นี่ล่ะ
จ้ะ
งวดหกเจ็ดลูกลูกรักว่าหกเจ็ด
เออก็ขอบคุณพระวิทย์หลายๆเด้อจ้ะ
ให้มันเข้านี่เด้อ
จ้ะ
บ่ได้เสี่ยงดอกมาฝัน
อืม
อ่าเอฟ
อัน
ซี โศกหมานำเด้อค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ